โอเคครับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนนะครับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องกฤษณะพระเครื่องนะครับรับเช่าจัดหาวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนหลวงพ่อรวยนะครับวันนี้เป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่ผมจะ ไม่ได้ไปเช่าพระนะครับก็เดินทางไปไหว้หลวงพ่อเพี้ยนนะครับแต่ว่ามีพี่ท่านหนึ่งนะครับระหว่างทางที่จะเดินทางไปเนี่ยเขามีพระวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนมาแบ่งปันนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันครับว่าวันนี้จะได้เช่าพระแล้วก็ได้ไหว้พระหลวงพ่อเพี้ยนเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลยครับผม
วางตรงนี้ก็ได้นะหนูจะได้ไม่ต้องวางขาให้เมื่อยแล้วก็เล่น วางขาเมื่อยเดี๋ยว
ดูก่อน
อืมครับ
อ๋อ หูชีด
แล้วก็เอ้ยแต่แต่ดูแล้วใช่ไหมอันนี้
อันนี้หนังกระทิง
ใช่ไหมใช่ไหม อ่าหลวงพ่อเพี้ยนแหละใช่
ใช่ครับ อันนี้เล่นกันตอนนี้สองพันซื้อพันห้า
อ่าอ่าอ่า
อันนี้ประมาณเจ็ดแปดร้อยซื้อได้ห้าร้อยแล้วก็อันนี้พันหนึ่งเหมือนเดิม เป็นสามพัน โอเคไหมพี่
อ่ะโอเค
สามพันเนาะ
ว่ากันง่ายๆเอา เดี๋ยวมีอะไรก็
<laughs> ผมจะไปไหว้หลวงพ่อเนี่ยก็เลยจะเลยไปทางนี้เลย
วัดวัดเกิดนั่นเหรออ๋อ
วัดเกินครับพี่ ผมโอนโอนได้ไหมครับพี่
นี่ก็ว่าจะไปเหมือนกัน ฮะ
โอนได้ไหมหรือว่าพี่เอาเงินสดโอนได้นะ
ได้ได้ได้โอนก็ได้ กรุงไทย
ได้ครับพี่ ของพี่ธนาคารกรุงไทย
อ่า
นี่เนาะ
นิติโชตินิติโชติป่ะ
นี่ที่โชว์ครับ
อ่า
เดี๋ยวผมส่งนี้ไปทางไลน์ไอ้ทางเฟซครับขอบคุณพี่มากครับครับเดี๋ยวมีอะไรก็ส่งมาได้ตลอดครับพี่โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ อ่าอ่า
โอเคนะครับเมื่อกี้ก็ ลงไปเช่าอย่างรวดเร็วนะครับได้มาสามชิ้นนะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อครับไปวันนี้ไปไหว้เดินทางไปไหว้หลวงพ่อนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปเจอคุณป้าอีกหนึ่งท่านนะครับเดี๋ยวจะดูบรรยากาศในการเช่าพระต่อครับผม
ใจแท้นอ กับคำว่ารอคอยโชคชะตา สู้ทนฟันฝ่า แต่ปัญหายังโถมมามากมาย จึงหอบเอาแรงกายมุ่งสู่จุดหมายเมืองลพบุรี อำเภอบ้านมี มาถึงวัดเกริ่นกฐิน นมมือเหนืออกก้มกราบวันทาตรงหน้าหลวงพ่อ ความจนที่ทำให้ลูกนั้นท้อหลังจากนี้นอจงได้ ผ่อนเบา กำลังกายได้แข็งแกร่งพกผ้ายันแดงให้มีแรงสู้ เขาตะกรุดทนห้อยประจำตัวเราขอพรหลวงพ่อพร้อมตา นะโม เมื่อสิ้นบุญหลวงพ่อผ่านพ้นสารต่อ จึงได้ นิมนต์ ให้อาจารย์คนเจ้าอาวาสองค์ใหม่สืบสานวิชา ความจนหลวงพ่อได้มนต์ลงเมตตา ช่วยเสริมส่งชาวบ้านที่ศรัทธาดลให้คนเมตตา สมหวังที่ตั้งใจ
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ทำการไหว้หลวงพ่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ได้พรมน้ำมนต์เป็นที่เรียบร้อยเนาะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในการเช่าพระเครื่องต่อกันเลยครับว่าผมจะได้วัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนเนี่ยรายการไหนกันบ้างเดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลยครับผม เดี๋ยวเราทำการโทรหาคุณป้าเนี่ยนะครับ ว่า คุณป้าสะดวกให้เข้าไปเจอเลยไหมนะครับ ฮัลโหลครับคุณป้า ครับผมกำลังไปนะครับ อีกประมาณสิบห้านาทีน่าจะถึง ครับครับโอเคครับป้าครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ถึงคุณที่บ้านคุณป้าเขาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปลงไปดูนะครับ ว่าผมจะได้วัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนกี่รายการนะครับ แล้วก็มูลค่าราคาเนี่ยเท่าไหร่กันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในการเช่าพระกันครับผม
อันนี้มันเป็นสี่แปดหรือสี่เก้าโอ้มันเป็นน้ำถุงเนี่ยเปล่า
อันนี้คืออะไรปะรุ่นอะไร
รุ่นอะไรเนี่ย เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยรุ่นอะไรเนี่ย
อ๋ออันนั้นตัดชิดอันนั้นไม่ไม่แพงมาก
เอ้ นี่มันปีไหนเนี่ยปีสี่แปดเปล่า
รุ่น
นี่ถุงมันนี่มันเขียนว่าปีสี่แปด
อ๋อสี่แปดครับ
เนาะ ที่เราจะเอาเอาปีอะไรปี
นะผมขอดูหน่อยอะไรเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
อ๋อนี้ใช่นี้รุ่นนี่นี่นี่
นี่ป่ะ
แต่มันก็ไม่ใช่รุ่นแรกนะป้าถ้ารุ่นแรกมันจะสี่ห้า
เนี่ยเออ
นี่ทองแดง
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย นี่ นี่ใบเสร็จเขาเลย
นี่ก็หลักร้อยป่ะ หลายๆร้อย มีจานด้วย
อะไรมัน มันเป็นใบเสร็จที่เป็นอะไรเนี่ย
นี่สี่แปด
ใบเสร็จอะไรก็ไม่รู้
ถ้ามีราคาหน่อยก็เนื้อเงินป่ะ
ยอดธงเขากว้างแต่ยิกอ๋อเชียง
อันนี้จดราคาไว้หมดเลยใช่ไหมหรือว่าจดว่าปีไหนบ้าง
ไม่รู้จดปีไหนมั้งจดปีมั้งป้าว่าไปจดปีนะเนี่ยเนี่ยมันเป็นปีไหนอ่ะเนี่ย
อันนั้นสี่แปดแหละป่ะ
ก็น่าจะใช่หรอกเพราะป้าจะเลือกสี่แปดไปเมื่อกี้
อ่ะเดี๋ยว อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่าราคาแล้วกัน
อ่าป้า
มีอีกไหมสี่ห้าอะไรเงี้ย
อือสี่ห้าก็ไม่มีสี่หกก็เหลือไม่กี่ชิ้นแล้ว
สี่หกรุ่นไหนป่ะ ห้าแชะป่ะ
สี่หก สี่หกก็เข้ามาเอาไปแทบหมดแล้วเหลือไม่กี่อัน
อ๋อ
อยู่ในถุงอ่ะป้าจะเลือกใส่ถุงว่าไงปีไหนปีไหนแล้วป้าก็เลยจำไม่ได้เนี่ยรู้แต่ว่าเป็นอย่างนี้เขาให้ทันน่ะแต่มันกระจายหมดเลยอ่ะป้าถึงไม่ค่อยอยากปล่อยแมาก
อ๋อครับ ไปหมดแล้ว อ๋อ
แล้วก็เล่นกันจังเลย
อืม
นี่เราจะเอาปีอะไรปีสี่หกมันเป็นอะไร
ไหนผมดูหน่อยอันนี้อะไร
เนี่ยเนี่ยปีของปีสี่หกทั้งนั้นอันนี้ปีสี่เก้า
อันนี้เหรอ อันนี้เหมือนมีรุ่นใหม่ๆปนเลยใช่ไหม
ไม่รู้เลยมันเป็นปีๆอ่ะที่ป้าเอาอ่ะเอาไว้อันไหนปีนึงปีก็ แล้วก็ป้าก็ใส่ถุงมาให้น้องสาวมาช่วยคั้นเด็กไอเนี่ยมันปล่อยไม่ออกเนี่ยไอเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
อ๋อเจริญยศมัน
อ้าวเจริญยศ
เงียบปะ ค่อยดูว่าไหน
นี่มันมีกี่เนื้อเนี่ยอันเนี้ย
อันนี้มีเนื้อเงินกับทองแดงป่ะ
โอ้ทุกสี
เนื้อเงินก็มีแบบๆเมื่อกี้
เนื้อเงินมีนะแต่ป้าจะใส่อีกถุงนึงอ่ะรู้สึกมันจะรวมกันหมดแล้วมั้งตอนเนี้ย นี่มันรุ่นไหนเนี่ย
เอานี่ไงเนื้อเงิน
ไอ้นี่มันสี่สี่หกเนี่ยรุ่นไหนวะเนี่ยเนี่ย
อันนั้นจะเจริญยศป่ะสี่เก้าใส่สลับถุง
อ๋อ มันใส่ตลับถุงแล้วนี่เนี่ย ไม่รู้อันไหนมั่งวะถูกค่าสิบบาทแล้วไปถูกสองสามได้หวยสองสามตัวเดียว
อ๋อ
ได้ลอตเตอรี่ได้ใต้ดิน
กี่บาทเนี่ยป่ะเหรียญเนื้อเงินไอ้ลงยา
เนี่ยมันลงยาใช่ไหมอย่างเงี้ย
ครับป่ะ
น้ำเงินลงยาเหรอ
ลงยา
อืม จริงๆน่ามาถ่ายรูปแล้วสวยนะเนี่ยวางวางเรียงเนาะทุกรุ่นทุกรุ่นโอ้
ครับป่ะ แต่พระก็เรียบร้อยดีครับ
เนี่ยกินหรือเปล่าน้ำสปอนเซอร์ลูก
ชุดนี้ ขายกันพันกว่าบาท เนี่ยป้าชุดเนี้ยเนี่ย มีราคาหน่อยครับ
อืม
อันนั้นก็มันก็จะเบาหน่อยถ้าเกิดว่าป้าปล่อยตอนนี้
กันเองลูก
ถ้าป้าปล่อยผมก็จะได้จดไปด้วย
อ่ะจดไปอ่ะปล่อยหมด
พันหนึ่งอ่ะ หนึ่งเป็นหมื่นแปดพันสี่ร้อย
อืม อืม
มีอะไรไหม
ยังไม่ถึงสองหมื่นเลยเนาะ
หมดละ ยังไม่ถึง
อันนี้มหาลาภก็ไปเอาเหรอ
ไม่เล่นเลยป่ะรุ่นนี้ ไม่แพง
และนี่แหละและนี่รุ่นไหน
อันนี้ไม่ไม่มีราคาป่ะอันนี้เป็นพวกอ่า
เออ
อะไรอะ
อ๋อนี่ก็ตั้งแต่ปีไหน
ห้าศูนย์เพียนมั่งมีไม่ไม่นิยมป่ะ
เนอเขาไม่นิยม
ครับไม่นิยม
โอ้เอาเนื้อเงินไว้ทั้งนั้นเลย
ครับแต่มีสองชิ้นที่ไม่ทันนี่ แต่ชิ้นล่างอะทัน
แล้วป้าทำไมมารวมไว้อย่างนี้วะเนี่ย อ๋อนี่มันเป็นกระถินนี่ไง
ครับป้าใช่ใช่กฐิน
นี่ไงกระถินนี่ไง นี่นี่นี่กระถิน
ก็ย่อยๆป่ะอันนี้
เดี๋ยวได้ปีไหนปีอ๋อปีหกสาม
ครับปีที่แล้วเนี่ย
ปีที่แล้วเอง
ครับแต่เป็นพระรุ่นเก่าที่หลวงพ่อปลุกเสกไว้
เออแต่แต่แต่หลวงพ่อท่านปลุกเสกเอง
ครับ
เออพกเอามาให้นี่ไง
ครับรุ่นเก่า
ยูว่าป้าไม่ได้เปิดดูนะเนี่ย
<laughs> ผมเห็นเอ้ามีปนกันด้วยสงสัยจะป้าจะรวมไป
รวมไว้สิ
นี่แซยิดครับ
เออนี่เอาใจยึดมาใส่
แต่ไม่แพงครับป้าลองดู
พกเอามาให้ยังไม่ได้คิดอะไรเลยเนี่ย
อ๋อ
ยังไม่ดูเลยป้าแล้วรูปหล่อด้วยเหรอเนี่ย
อันนี้ปีห้าแปด
อันนี้ปีห้าแปดเหรอ
ครับผมแล้วก็มีชนะมารปีห้าเก้า
เนี่ยแต่ก็บอกว่าตัดตัดเนี่ยใช้ใช้มีดตัดโอ้โหมันจะไม่เป็นขอบอะไรก็ไม่รู้พูดยังก็ยังเป็นรอยอยู่เนาะ
อืม
ยอดนี้แค่นี้ใช่ไหม
หมื่นครับป้า
นี่รวม
หมื่นแปดพันสี่ร้อย
แล้วที่เดือเดี๋ยวล่ะ
บวกไปแล้วไงเคี่ยวอันแรก
เที่ยวเท่าไหร่ให้เท่าไหร่
ห้าพันป่ะ
ให้ห้าพัน
ครับ เต็มข้อเลยนะห้าพันเนี่ย
ได้เหรียญนี่สองอันใช่ไหม
ใช่ป่ะนี่
เออมันสองอันนะเออเดี๋ยว
ก็ ซื้อไปพันห้าสองเหรียญครับป่ะ
อืม
ก็เกือบสองหมื่นนะเนี่ยนั่งอยู่บ้านเฉยๆเนี่ย
เกือบสองหมื่นเนี่ยแต่อีตอนป้าจ่ายไปดิโอ้โห
แต่ป้าจ่ายไปเป็นก้อนนะช่วงนั้น
อืม
ผมโอนเหมือนเดิมนะครับป้า
เอออ่ะโอนมันได้ไหม
โอนเข้าธนาคารป้าเหมือนเดิมอ่ะ
อืม
เดี๋ยวผมขอเลขบัญชีป้าหน่อยครับ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวป้าหาถุงไปให้แล้วกัน
ได้ครับป้า หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย สุรีเนาะครับป้า
จ้ะป้าคือสุรีผสมเพชรชื่อเล่นชื่อแมว เย็น
<laughs> โอนไปแล้วนะครับป้า
ครับครับ
ลองเช็คยอดดูก่อน
เนี่ย
ทำการโอนเงินเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
อ่ะเนี่ยถุง
ครับป้าอืม
เอาเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวก่อนไว้ก่อนเพราะยังใช้เงินของตัวเองก่อน
มีพระหลวงพ่อไว้ดีนะป้าเนาะ เปลี่ยนเป็นเงินได้
โอ้สมัยก่อนหลวงพ่อผมป้าป้าเป็นขันเลยนะป้าเรียนอยู่ที่นั่นใครมาก็เอาหยิบไปหยิบไปเหรียญแจกทงแจกทานป้าโดนหมดอ่ะ
อ๋อ โดนหมด
เออเพราะป้า สมัยก่อนก็ไม่คิดไงเรียนที่นั่นกับท่านไงพอทำงานอะไรทีก็หยิบมา
อ๋อ ครับป้า
ถ้ามีเงินทำบุญก็สิบบาทห้าบาท
อ๋อ
ท่านก็ใส่ขันไว้เลยไงเอาใครมาช่วยก็แจกไป
ครับ
เข้าเข้าบัญชีเหรอ
ครับป้าเข้าไปในนะเดี๋ยวผมดูให้
บัญชี
บัญชีครับป้า ตอนแรก
บัญชีของเรา
อันไหนครับ
ประวัติเอาบินดีกว่า
นี่สุรีไงนี่ไง
อ่าอ่าเออ
นี่ไงหมื่นแปดพันสี่ร้อยเข้ามาแล้ว อ่าโอเค
เนี่ยของ
อันนี้บินนะป้าผมจดไว้ให้
ของของเก่าป้าก็ยังไม่ใช้ ส่งค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ตอยู่เนี่ย
นี่มีได้ไปหนึ่งถุง
ไป
โอเคครับป้า
เดี๋ยวมีอะไรก็มาอีกแล้วกัน
ได้งั้นผมไม่รบกวนป้าแล้วครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็นะครับวันนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับการเช่าวัตถุมงคลของผมนะครับเหมือนเดิมครับสำหรับใครที่มีวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนนะครับหรือหลวงพ่อรวยจะแบ่งปันให้ผมเช่าบูชาก็ส่งภาพนะครับพร้อมราคามาได้ที่เพจหรือว่า
จ้าจ้าโชคดีโชคดีจ้า
ไอ ดี ไลน์ ก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม
Body, I'm an icon, man. And my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Niggas say they wrong.